เมื่อผมอยากจะทำทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วัน วันที่ เจ็ด แล้วนะครับ วันนี้คือผมจะมาพูดถึงทุกขังนะครับ ความเป็นทุกข์ สภาวะที่ทนอยู่กับสภาพเดิมไม่ได้นะครับ คำอธิบายในวันนี้คือ ทุกขัง ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงความเจ็บปวดทางกายหรือใจเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงสภาวะที่ถูกบีบคั้น เพราะทุกสิ่งมันไม่เที่ยง อนิจจัง การที่เราพยายามจะฝืนธรรมชาติคือการไปยึดให้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงต้องคงที่ นี่แหละคือตัวการที่ทำให้เกิดความทุกข์ คำแนะนำคือ เมื่อเข้าใจสภาวะของทุกขัง เราจะรู้จักเหตุแห่งทุกข์ ความอยากคือต้นเหตุ ทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากความอยากให้เป็นอย่างนั้น ให้เป็นอย่างนี้ เมื่อไม่ได้ดั่งใจก็เป็นทุกข์ ลองสังเกตใจตัวเองดูว่า ที่เราทุกข์อยู่ตอนนี้ เพราะเรากำลังอยากหรือยึดอะไรอยู่หรือเปล่า ยอมรับความจริงเถอะ การคาดหวังว่าทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์แบบ และเป็นไปตามใจเราเสมอ คือการสร้างทุกข์ให้ตัวเองนี่นะครับ การยอมรับว่าโลกก็เป็นแบบนี้แหละ จะทำให้ใจเราเป็นทุกข์น้อยลง
ดีเหรอ
คืออันนี้มองโลกในความเป็นจริง และเห็นทุกข์ของทุกข์ที่แท้จริงมากขึ้นนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม